คนไหนอยากจะขับรถเบนซ์ E-Class ดีที่สุดในโลกที่มีตำนานการผลิตมาอย่างยาวนาน และมาถึงตอนนี้มียอดขายมากกว่า 14 ล้านคันแล้ว และโฉมนี้ก็จะเป็นโฉม W212 โฉม facelift หรือว่าโฉมไฟรวมนั่นเอง e200 facelift ปี 13 ซึ่งถือเลยว่าเป็นรถที่กำลังได้รับความนิยมมากเพราะจากป้ายแดงยุคนั้นเนี่ย3 ล้านกลางๆ ตอนนี้นะราคาเหลือประมาณสัก 500,000 กว่า 600,000 กว่า 700,000 กว่ามีแล้วท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่อยากจ่ายค่าซ่อม 3 ปี บอกเลยครับว่าต้องคันนี้เท่านั้นและวันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นก่อนที่จะไปดูรายละเอียดผมก็จะพาดูภายนอกก่อนคันนี้ได้สีขาวโพลาไว้นะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ได้ล้อขอบ 17 เป็นล้อ 5 ก้าน แล้วก็ยางมิชลินเป็นยางใหม่ปี 24 ก็ถือว่าเอาไปใช้แบบยาวๆเลย นี่ท่านผู้ชม E-Class เนี่ยก็จะมีคิ้วโครเมียมเนี่ยงดงามแบบนี้ มาที่ด้านท้ายก็จะได้ไฟ LED โคมสีแดงขนาดใหญ่เป็นไส้ไฟเบอร์ออปติก ดูแล้วมีสง่าราศีดูแล้วสวยงาม timeless นะ ขับตามตูดบอกเลยเห็นชัดเจนมากแล้วก็ปลอดภัยเวลาค่ำคืนเนี่ย e200 นี่ท่านผู้ชม รุ่นของเขาก็คือ Executive นั่นเองนะตัวนี้เป็นรถที่ถือว่า ยอดเยี่ยมมากๆเนี่ย Parking Sensor ได้ 6 จุด หน้า 6 หลัง 6 ก็คือรวมทั้งหมด 12 จุด มันเป็นตรงนี้เนี่ยคิ้ว สีก็ถือว่าเรียบร้อยนะ สีไม่ต้องเก็บรายละเอียดท่านผู้ชมภายนอกเนี่ยสีว่างดงาม ในสายของ E-Class แล้วก็มาที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว LED อยู่ในตัว ก็คือความเป็น E-Class ที่เป็น facelift เนี่ยเส้นสายเหลี่ยมสันนั้นครบ ชัดเจนงดงามมาก ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นโคมไฟ LED นี่ฮะตรงนี้เป็น LED นะ ส่วนตรงนี้เป็นไฟ Multi Reflector ก็ถือว่าเป็นไฟที่เป็นตัวเริ่มต้น แต่ก็มีข้อดีในส่วนของค่าบำรุงรักษาที่ต่ำแล้วก็เป็นไฟที่สู้ฝนเวลาขับเนี่ยมันจะสู้ฝน ถัดมาก็เป็นกระจังหน้าโครเมียม เนี่ยเป็น two-tone ก็คือสีดำตัดกับสีโครเมียม แล้วก็มีดาวลอยในส่วนของ Executive ถ้าเป็นอวังกาศจะไม่มีดาวลอย ถ้าเป็น AMG ก็ไม่มีดาวลอย และนอกจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น E300 BlueTEC Hybrid ก็จะเป็นดีเซลไฮบริดทั้งหมด แต่คันนี้เนี่ยคือเบนซินล้วนหรือว่าเบนซินเพียวๆทีนี้เราจะมาดูในส่วนของด้านใน ด้านในก็ถือว่าเป็นจุดขายของเขาเลยล่ะ facelift เนี่ยท่านผู้ชม มาดูความสวยงามของเขานะ จะได้ลายไม้เป็น ลายไม้ที่ มีความเงามากขึ้นเนี่ยเป็น oven pore นะเนี่ยมีความเงางามแล้วก็สวยงาม หนังจะเป็นหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีเทา สภาพคันนี้ก็ถือว่าใหม่มาก แต่ว่ามีแต่ส่วนของเนี่ยปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งเนี่ย พวกปุ่มนี้นิดนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวอันนี้เราเก็บงานให้ แต่ว่าโดยรวมผมจะให้ดูในส่วนของพวกหนัง หนังตรงเบาะนั่ง แล้วก็ trim การตกแต่งภายในที่เป็นลายไม้เนี่ย ที่เป็นโฉม facelift เนี่ยมันจะทำให้มีความสวยงามมีความทันสมัยมีความน่าใช้ มากกว่าโฉมก่อน facelift เลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย4ก้านเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่นะจะมีการประดับด้วยโครเมียมมากกว่าตัวก่อน facelift และเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์คอแล้วเป็นเกียร์ตูดเล็กเป็นเกียร์7 speed หรือว่าเกียร์ 7 G-Tronic ทุกอย่างใหม่แทบหมดเลยนะครับสำหรับโฉมนี้เนี่ยในส่วนของเรือนไมล์ก็จะเป็นไมล์จอสีเป็นไมล์3หลุม แบบนี้ ไปใหม่กันเลยส่วนเลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 155,371 กิโลเมตรก็ถือว่า ไม่เยอะครับไมล์ปีละหมื่นกว่าไม่เยอะไม่เยอะถือว่าใช้น้อยด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้มาดูส่วนของเบาะที่นั่งด้านหลัง ก็จะเป็นเบาะหนังพรีเมียมสีดำได้สีเทาเช่นเดียวกันแล้วก็ลายไม้ก็มีสภาพใหม่ เช่นเดียวกันกับด้านหน้า สภาพใหม่มากนั่งเดินทางไกลนะนั่งโดยสารไม่เมื่อยอาจจะขับเองก็ดูดีจะมีคนขับให้ก็มีสง่าราศีเดินทางไกล บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับสำหรับ E-Class ทีนี้เราจะมาดูส่วนของขุมพลัง ขุมพลังก็ถือว่าเป็นจุดขายของรุ่นนี้ซึ่งหลายท่านนั้นก็จะกังวลในส่วนของ ไฮบริดใช่ไหมฮะบอกเลยครับว่าคันนี้ไม่ต้องกังวลใจไปอีกแล้วเพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรตัวนี้เป็นเบนซิน 4 สูบนะ รหัสเครื่องยนต์ของเขาก็คือ M274 แรงม้าสูงสุด 184 แรงม้าที่ประมาณ 5,500 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดเนี่ย ประมาณ 300 นิวตันเมตรที่ 1,200 รอบถึง 4,000 รอบต่อนาทีท่านผู้ชมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด 7 G-Tronic ก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 13 ถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรโดยเฉลี่ยประมาณนี้ในเมืองถ้ารถติดติดติดหนักๆเนี่ย อาจจะมีให้เห็นนะครับ 90 11 ก็เป็นไปได้แต่โดยรวมถือว่ายังอยู่ในข่ายที่ประหยัดอยู่ส่วนสภาพเป็นรถมือ2นะเลขไมล์ 150,000 คันนี้เว้นศูนย์ไทยอีกนิดนึง ก็คือเขาบอกว่าเข้าศูนย์ทุกระยะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรายละเอียดหลังไมค์ เนี่ยส่วนตัวถังก็เป็นตัวถังเดิม ตะเข็บเดิมเบ้าโช้คเดิมสีเดิม น็อตไม่ขยับก็ถือว่าโอเคมาตรฐานตัวถังไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตามมาตรฐานของ benz vip แล้วก็คันนี้ก็มีการ service มีการ recheck จากช่างผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วนะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจเช็คก็คือ สภาพสมบูรณ์ครบทุกอย่างพร้อมใช้พูดง่ายๆก็คือสภาพนี้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่ปุ่มเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับคนไหนที่ อยากจะขับรถเบนซ์ E-Class มองหาอยู่แต่กลัวค่าซ่อมแพงนะกังวลใจมากว่าเพราะว่าเบนซ์รุ่นมันค่าซ่อมแพงหลายแสน3 แสน 4 แสนเนี่ยแต่วันนี้นะ benz vip เนี่ยก็จะมี สิทธิพิเศษหรือว่า privilege ให้คุณนะ การันตี 3 ปี ฟรีค่าซ่อม ที่คุณจะเอาไปขับอย่างสบายใจ โดยเฉพาะคนวัยเกษียณที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร อย่างเช่น รามอินทรา เกษตรนวมินทร์คลองสามวา มีนบุรีเนี่ยแถวๆนี้หรือบางกะปิเนี่ยถ้าคุณอยากจะขับเบนซ์แล้วมีอู่ดูแลหลังการขาย ตลอดเวลามากกว่า 5 ปี แล้วก็ความคุ้มค่าระยะยาวมากกว่า 5 ปี ใช้ช่างของเบนซ์ที่มีประสบการณ์จากอู่เบนซ์ไทยแลนด์จากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เนี่ยเป็นช่างใหญ่คอยดูแลให้ทุกคนบอกเลยครับว่า benz vip ตอบโจทย์ได้ครบ ทั้งความสะดวกสบาย ทั้งความประหยัดทั้งความคุ้มค่าระยะยาว แล้วก็ทั้งความสบายใจที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ การันตีอะไหล่ A ถึง Z อย่างเช่นเครื่องเสียเกียร์พังช่วงหลวมคอมแอร์หม้อน้ำไดชาร์จ เครื่องเกียร์ ถ้ามันเสียนะในช่วง 3 ปี เคลมฟรีคุณไม่ต้องจ่าย